สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หม่าม้าจะมาทำสวนนะคะ เป็นสวนกุหลาบ ทาดา เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ นี่ กุหลาบที่ป๊าป๊าซื้อมาเซอร์ไพรส์ให้หม่าม้านะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ นี่มาให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้สั่ง คุณป๊าป๊าสั่งมาให้นะคะ ไม่ได้ไปที่ ร้านดอกไม้นะคะ <laughs> เหมือนอยู่ร้านดอกไม้เลยค่ะดูสิโอ้ยสวยดอกนี้ดอกใหญ่มาก อันนี้เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ถ่ายรูปไว้นิดหน่อยนะคะ ไปลงช็อตนะคะนี่ ชึบ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ดอกสีชมพู สีชมพู ส่วนนี้ก็สีชมพูเหมือนกันค่ะ เพราะหม่าม้าชอบสีชมพู <laughs> อันนี้สีม่วงนะคะ สีม่วงก็น้องนิชาเลยค่ะ น้องนินาก็ชอบสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่ อันนี้ดอกใหญ่มาก สีโอรสสีส้ม โอ้ย ใหญ่จริงๆ และวันนี้หม่าม้านะคะ ก็จะต้องไป เตรียมพื้นที่ในการลงสวนกุหลาบนะคะ นี่ตามหม่าม้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวหม่าม้าจะพาไปดูนะคะ สวนกุหลาบหลังข้างรั้วนะคะ ริมรั้วหลังบ้าน นี่ต้นมะกรูดคุณยาย <laughs> อันนี้คือต้นมะละกอนะคะ ที่มาเพาะไว้นะคะ อันนี้คือต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ นี่มาม่าเพาะไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าซื้อเมล็ดมาโรยอะค่ะ ส่วนมะละกอเนี่ยม้าเอาเมล็ดที่เหลือที่กินจาก การซื้อมาจาก ในตลาดนะคะ ก็มาเพาะนะคะ ได้ต้นมะละกอนะคะ มาก็เพาะไว้ ต้นนี้ใหญ่แล้วนะคะ นี่ อันนี้ต้นใบโหระพานะคะ นี่ ต้นมะละกอเพาะไว้เยอะเพราะว่าที่บ้านชอบกินมะละกอ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมะนาวมะกรูดนะคะ อ่า ตามมาเลยค่ะ เราไปดูต้นไม้เราเลย ลุย นี่ อันนี้ของเก่าที่เคยปลูกไว้ มันก็จะแบบว่า นานแล้วนะ ประมาณสองปีแล้วค่ะ ก็ยังอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมานะคะ ดอกก็เริ่มจะโรยแล้วค่ะ บาน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะมาเตรียมพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เราจะได้เอาของใหม่มาลงตรงนี้นะคะ อืม อันนี้ต้นมะละกอพี่นินานะคะ อันนี้พี่เขาไว้ส่งงาน <laughs> อันนี้ที่หม่าม้าปลูกไว้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยค่ะ พร้อม ลุย ชู่ อ่า เดี๋ยวดูหม่าม้านะคะ เดี๋ยว ใครจะเห็นมั้ง มาก็กลัวจะล้ม จะล้ม อ่ะ มาเตี้ยๆหน่อยละกันนะคะ โอเค นี่ค่ะ กุหลาบมาม้า เห็น เห็นมั่ง อันนี้ที่เห็นแบบนี้ก็คือ ก็ต้องโรยนะคะ เตรียมโรย โรยนี้เสร็จก็ต้องเตรียมตัดนะคะ เพราะว่าเขาจะได้แตกยอดใหม่มานะคะ เดี๋ยวมาจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนละกันค่ะ อืมกุหลาบ กุหลาบ จะล้มไหมคะเนี่ย อืม หวังว่าคลิปนี้ จะแตกใหม่เนาะ โอเค ต้นนี้ผ่าน จบ ต่อไปอันนี้นะคะ ที่มาตัดแต่งนะคะ อยู่มา สองปีแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ต้น ดอกอะไรนะ รู้สึกจะเป็น ต้นที่เคยออกแล้วขึ้นนะคะแต่จะเก็บไว้ค่ะเพราะดอกสวยดอกชมพู อันนี้มาก็จะตัดไปนะคะ นี่นะคะคุณค่ะไม่ใช่ได้ แล้วก็ ต้นนี้เดี๋ยวมาค่อยเอาออกจากกระถางนี้นะคะเพราะว่าจะได้ให้เป็นกระถางกุหลาบเป็นตัว เมื่อเช้าเนี่ยมาก็ตัดของที่มาตัดก็เอาพวกถุงอะไรออกมาแล้วก็รดน้ำต้นไม้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันตายเพราะว่าใบจะเริ่มเหลืองเพราะว่าขนส่งกว่าจะมาถึงเราใช่ไหมคะต้องดูแล ต้นนี้ลงดินพอลงดินแล้วมันก็จะแบบว่า ต้นไม้พอพอไม่ได้เอาลงกระถางนะคะเอาวางไว้เฉยๆค่ะรากมันลงดินใช่ไหมมาก็จะได้รดก่อนเพราะว่าจะได้เอาออกมา แต่งต้นไม้ดูแลดูแลกันหน่อยนะ มีรอยอยู่รอยเป็นรอย พอน้ำไปแล้วตอนลงมาก็แบบไม่ออกใช่ไหมมันก็โรยรา ขาวที่ม่วง เริ่มแบบว่ามีแตกหน่อยอันนี้นะคะแต่ว่าจะตัดให้มัน สั้นหน่อยนะ มันดอกเป็นไงเดี๋ยวมาจะมาอัปเดตต้นที่ออกมา เรามา ปฐมฤกษ์โอ้ยน้ำ ตำ ปฐมฤกษ์บานซะหน่อยดูแลหน่อย อืม ตัดเลยตัดเลยชอบชอบชอบ ต้นนี้ก็จะโดนหนามกุหลาบตำนะคะ ต้นที่สองแล้วนะคะต่อไป อันนี้กิ่ง แบบว่าไม่มากเลยค่ะ โรยลา โอ้ย น้ำตำ <laughs> น้ำ อืม โอ้อันนี้น่าจะ ไปข้างแล้วนะคะเนี่ยอันนี้แตกออกมาใหม่ มาจะตัดให้มันสั้นๆแล้วกัน จริงก็เสียดายนะคะ แต่ว่าตัดดีกว่าค่ะ เพราะว่ามาเอาออกยากมากอืม อันนี้คือที่ตัดออกไปนะคะ เจ็บเจ็บเนื้อเลือดไหลเลย อุ้ย <laughs> มานี่ชอบกุหลาบแต่ไม่ค่อยชอบหนามนะคะ หนามชอบตำ ตำแล้วก็เจ็บด้วย ตัดเลย อันนี้เขาก็แตกยอดมาใหม่นะคะ ดอกตูม มาก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ส่วนต้นที่แบบ ต้นนี้ไปแล้ว โอ้ย โอ้โห หนาม บอกอย่ามาตัดฉัน ดูสิ เจอทีเดียว เจ็บมากเลย ขึ้น <sighs> เจ็บเจ็บ เดี๋ยวมาต้องไม่เอาไม้มาค้ำหนึ่งนะคะ ต้นมันสูงค่ะ พอสูงปุ๊บ ก็ต้องมีไม้ค้ำ ยืมต้นนี้ก่อนละกันนะคะ ต้นของใหม่ อ่า โอ้ หนามติดผม ลิงตัวอีกแล้วนั่น อืม ของสวยมักจะมาด้วยของแถม โอ้โอ้ เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่กันนะคะ ก่อนที่จะเอากุหลาบมาตั้งแถวๆนี้นะคะ มาคิดว่าเราต้อง ดูแล สักหน่อยเนาะ กุหลาบน้อยๆ ตึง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 โอ้โหอันนี้ตายคาต้นเลยค่ะ ดึงดึงดึง ดึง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  อุ้ยต้นนี้ขึ้น แตกขึ้น คือเราต้องตัดไปด้วยต้องระวังไปด้วยนะคะ เพราะไม่งั้น จะมีรอยเยอะมากเลยที่แขน เพราะนี้ตามไปแล้วห้าแผลค่ะ ห้าจุด แขนแล้วก็มือนะคะ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลย ชับชับชับ อันไหนที่ยังไม่ตายมาก็จะ ยังไม่เอาออกนะคะ เผื่อเขาจะแตกใหม่ ต้นนี้ ต้นนี้ค่ะตายคาต้นเลย ไม้ยังแห้งเลยคิดดูไม้ค้ำอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะคะ ทาดา ตอนนี้ผลงานการปลูกต้นกุหลาบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แค่ เอาวางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันเสาร์เข้าไปซื้อกระถางอีกที นี่เดี๋ยวมาจะให้ดูนะคะ ทาดา before and after คือแค่เคลียร์พื้นที่ก็ ก็เพลียแล้วค่ะ นี่สวยมาก นี่ กุหลาบ เดี๋ยวมาจะขยับอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มันจะได้ มามุมนี้หน่อยหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ วันนี้มาม่าเจี๊ยบลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยร้อนมากเลย